สวัสดีครับ กระผมนาย Muhammadsainudin Hayeehasa นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเอกสังคมศึกษาครับอ่าสำหรับคำพูดที่ว่าการกล่าวความจริงถือเป็นเสรีภาพในการแสดงออกในทุกกรณีนะครับ ผมขอแสดงออกความคิดเห็นอ่าในมุมของนักศึกษาครับ ส่วนตัวผมมองว่าการพูดความการพูดความจริงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และเป็นหัวใจของเสรีภาพในการแสดงออก และถ้าเราไม่สามารถพูดความจริงได้อ่าสังคมก็อาจเต็มไปด้วยความเงียบ และปัญหาที่ไม่สะไม่เคยถูกแก้ไขนั่นเองครับ แต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าอ่าการพูดความจริงไม่ได้หมายความว่าจะพูดอย่างไรก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบเสรีภาพในการแสดงออกอีกอีกด้วยนะครับอ่า อ่าควรมาพร้อมกับความรับผิดชอบอาต่อผู้อื่นและต่อสังคมนั่นเองครับ การพูดความจริงนะครับที่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นอ่าของผู้อื่นนั้นใช้ถ้อยคำรุนแรงดูหมิ่นหรือสร้างความเกลียดชังอาจไม่ใช่การอ่า ใช้เสรีภาพอย่างสร้างสรรค์นะครับ แต่เป็นการใช้เสรีภาพที่อ่าทำร้ายคนอื่นนะครับ ผมจึงมองว่าอ่าการกล่าวความจริงนั้นควรเป็นเสรีภาพแต่ต้องอยู่แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลนะครับอ่าความสุภาพนะครับและความเคารพในความเป็นมนุษย์อ่า ถ้าเราสามารถพูดความจริงโดยไม่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของใครนะครับเสรีภาพในการแสดงออกก็จะเป็นพลังที่ช่วยอ่าพัฒนาสังคมไม่ใช่สิ่งที่ทำให้สังคมแตกแยกสุดท้ายนี้อ่าเสรีภาพไม่ใช่แค่อ่าการพูดไม่ใช่สิ่งที่อยากจะพูดแต่คือการรู้ว่าควรพูดอย่างไรและรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราพูดด้วยครับ ขอบคุณครับ